สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำ random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ random ของเราวันนี้ก็คือ บทเรียนนะคะในความสัมพันธ์ คนที่เคยทำร้ายคุณเผชิญอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนั้นน่ะ นะคะ คนในความสัมพันธ์ของคุณเลยนะคะ เขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเผชิญอยู่กับอะไรนะคะ ในเมื่อเราตั้งหัวข้อว่าเป็นบทเรียนในความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่หาคำตอบให้เรากันนะคะ ผู้อ่านนะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไพ่จะออกมาแบบไหนนะคะ ในการที่เราตั้งหัวข้อแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ไพ่ให้คำตอบนะคะคำทำนายที่แม่นยำและหากมีหนทางในการแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำก็ขอให้ไพ่เขาบอกเรานะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนะคะ จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไว้แต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดู พลังงานของคนคนนั้นก่อนเลยนะคะ โอ้ย ดูสิ นั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวด้วย ต้นอะไรก็ไม่รู้ นะคะ นั่งนั่งงอคอหักเป็นปลาทูไปเลยนะคะ สี่ถ้วย Strength เก้าดาบ โอเค อีกหนึ่งใบ ว้าว พลังงานมีแต่แซ่บๆทั้งนั้นนะคะ Hangman มันยิ่งกว่าคำว่า เขาเรียกว่า <coughs> อืม เดี๋ยวขอพูดถึงคนคนนั้นก่อน คนนี้นะคะ เขาอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจมืด ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจสีเทา นะคะ หรือ หรือเกี่ยวกับ ของโบราณ ประวัติศาสตร์ โบราณคดีของเก่า เป็นอาจารย์ก็ได้ เป็นอาจารย์สอนวิชาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับโบราณคดีกับของเก่า เกี่ยวกับนัก นักสำรวจ นะคะ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจมืดๆนะคะ ธุรกิจที่ สีเทาอย่างที่รู้กันนะคะ มันก็มีหลากหลากหลายเนาะ อีกอย่างก็คือว่าอาจจะเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นพนักงาน เป็นงานประจำของเขา เป็นสถาปนิก เกี่ยวกับอุตสาหกรรม เกี่ยวกับสิ่งทอ หรือไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือผู้หญิงนะ อาชีพได้เหมือนกันนะคะ สถาปนิก วิศวะ <coughs> แล้วก็พวกสิ่งทออุตสาหกรรมอะค่ะ งานเกี่ยวกับเคมีอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เป็นธุรกิจค่อนข้างที่จะด้านมืด หรือคนคนนั้นชอบยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งของเทาๆอะไรพวกเนี้ยนะคะ พลังงานหรือว่าอาชีพเขาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตัวตนของเขาอะนะคนที่ได้ อยู่ใน ตามหัวข้อเราเนี่ยพลังงานของเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะ เขาเป็นคนทำงานเก่งความสามารถหลากหลาย นะคะหากเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้หากคนของคุณคนนั้นเป็นผู้หญิงเขาก็จะทำงานเก่งผู้ชายทำงานลักษณะไหนได้เขาก็ทำได้หมดเป็นคนเก่งเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่ บึกบึน <laughs> นะคะคนหนึ่งเออแต่พลังงานเขาไม่ค่อยดี ในเรื่องของ อารมณ์ภาวะความรู้สึกนะแฮงแมนเก้าดาบสี่ถ้วยนะคือไม่มีอะไรดีเลย นะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้ตามหัวข้อเราเขาเคยทำร้ายคุณนะคะผลกรรมหรือวิบากกรรมหรืออะไรก็ตามที่เขาประสบพบเจออยู่ตอนนี้ทำให้เขาเป็นทุกข์ นะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะขอเปิดไพ่อีกนิดนึงนะ Chariot เจ็ดถ้วย แปดดาบ ขายของมีคมหรือมีแต่ดาบขึ้นมานะคะ คือ ด้วยลักษณะท่าทางแล้วอ่ะ เป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะหรือคนเข้าหาเยอะด้วย เจ้าชู้นั่นแหละพูดตรงๆนะคะปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะการกระทำทั้งนั้นนะคะแต่คนคนนี้ด้วยด้วยอาชีพด้วยการทำงานแล้วนะคะหรือธุรกิจที่เขาทำเขาไม่ค่อยอยู่กับที่ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้เพศใดก็ได้นะคะเขาไม่ค่อยอยู่กับที่เขาจะค่อนข้างที่จะเดินทาง นะคะ เอ่อ ไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เซลล์นะเขาไม่ได้เป็นเซลล์ขายของอะไรนะอาชีพตามที่บอกไปเลยนะคะและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ฟังใคร เป็นคนหัวรั้นหัวดื้อไม่ฟังใครนะคะคิดว่าตัวเองอ่ะ คิดว่าโลกอ่ะ ศูนย์กลางของโลกนะคือตัวเขาเอง <laughs> หรือประมาณว่าเขาอะสำคัญคำพูดเขามันต้องสำคัญหรือสิ่งที่เขาพูดไปคนอื่นต้องฟังพยายามที่จะบงการหรืออะไรเงี้ยชอบทำอย่างเงี้ยชอบเป็นแบบเนี้ยกับกับคนรักหรือที่สิ่งที่เขาทำกับคุณนะนะคะอืม ตอนนี้คือ ไม่ค่อยดีนะ ปัญหา สิ่งที่เขาทำที่มันเกิดขึ้นนะเขาเคยทำร้ายคุณอะนะคะทุกวันนี้มันได้กลับคืนไปสู่ตัวเขา เขาทำอะไรกับคุณบ้างในตอนที่คบกันขอดูหน่อย แน่นอนคือเขามีเรื่องมือที่สามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรเข้ามานะคะแล้วสิ่งที่เขาทำกับคุณเขาทำอะไรบ้างขอดูนะ อืม อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ชอบควบคุม ชอบสั่ง ชอบควบคุม ชอบควบคุมแฟนอะแต่ตัวเองทำได้ แฟนทำไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย หรือตัวเอตัวเขาเอง หรือตัวเธอเองสามารถมีคนอื่นได้ คุยกับคนนู้นคนนี้ได้ แต่ตัวเราหรือคนที่ถูกกระทำไม่สามารถทำได้ ไม่ถูกต้อง เป็นคนที่มีความคิดเพี้ยนๆนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณมากกว่านั้นก็คือหนึ่งเขาชอบปล่อยให้คุณรอ รอเก้อผิดสัญญาทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนรักมีแฟนมีสามีมีภรรยาก็เหมือนไม่มี นะคะ ดูเหมือนจะจริงจังดูเหมือนจะให้สัจจะหรือว่าให้คำสัญญาแต่ทุกอย่างที่ผ่านมานะทำไม่ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เขาทำกับคุณนะแล้วเขาชอบปล่อยให้คุณรอเขาชอบมามาหายหาย อืม เหมือนเหมือนทำตัวเหมือนโสดอะ มีแฟนแต่ทำตัวเหมือนโสดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ดีแล้วก็ไม่น่ารักเขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณในหลายอย่าง วิบากกรรมที่เขาต้องเผชิญนะมันเยอะมากตอนนี้หนึ่งคือความเหงา นะคะ ความเหงา เอ่อ รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกถูกทอดทิ้งก็เหมือนที่เขาทำกับคุณน่ะ นะคะแล้วก็ ไม่ว่าเขาจะพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีใครเชื่อเขาหรอกหรือตัวเขาเองนั่นแหละถูกผิดสัญญาอยู่บ่อยๆนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานมีปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะหรือความรักที่มันเป็นพิษนะคะกำลังเผชิญเขาได้รับรู้ถึงบทเรียนนะแล้วตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นยังไงอุ้ย ออกมาเยอะเกิน สองใบนะเดี๋ยวแป๊บนึง จะสับใหม่นะคะ มันน่าจะเป็นบทเรียนสำคัญนะนะที่เขาต้องเผชิญตอนนี้นะคะไพ่ดูไม่ได้เลย นะคะ บทเรียนอะไรที่เขาต้องเผชิญหรือเขาเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ โอเค เขาน่าจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอความรักที่ดีนะคะหรือให้ ให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเขานะคะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ได้รับความยุติธรรมเออผู้อ่านลืมพูดไปเออสิ่งที่เขาทำกับคุณบทเรียนที่เขาได้รับมันคือการที่มันเป็นความประพฤติหรือว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณใช่ไหมแต่คุณนะเป็นคนเดินจากมาไม่ใช่เขาทิ้งคุณไปนะคะ คุณเป็นคนเลิกคุณตัดสินใจเลิกนะคะเพราะว่าเขาทำอย่างนี้กับคุณหลายครั้งแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยที่ผู้อ่านถามไพ่อะไพ่เขาบอกว่า รู้สึกเหมือนตัวเขาเองไร้ค่าไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะบางทีเขาอาจจะไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนเขาอาจจะพูดกับคุณก็ได้ว่าเขาอาจจะใช้คำนี้ว่าคุณงมงาย นะคะไม่รู้ว่า ขออะไรไปเคยได้บ้างไหมอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็นคนที่ไม่เชื่อ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องขององค์เทพเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยตัวคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อแต่ตอนนี้เขา ทุกอย่างที่เขาเคยพูดนะมันกลับเข้าตัวเขาหมดนะคะเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนต้องเดินทางไปไหว้พระ ไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะเหมือนไพ่นะขึ้นมานะว่าเขาอ่ะกำลังเตรียมการที่จะไปหรือไปมาแล้วนะคะ เพราะว่าโดดเดี่ยวไงรู้สึกเหงารู้สึกทอดทิ้งนะคะเป็นช่วงชีวิตของเขาด้วยแหละมั้งที่เขาจะต้องเผชิญแบบนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยเพราะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเกินไปนะคะการมั่นใจมันดีนะแต่ว่าถ้าถ้ามั่นใจขนาดนี้คือ แหมกระทั่งลบหลู่ กระทั่งลบหลู่แบบเห็นคนไหว้เทพหรือไหว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไปไหว้ทำไมไหว้แล้วเคยได้อะไรประมาณเนี้ยอืมเป็นคนอย่างนั้นเลยนะ ประมาณว่าไม่เชื่ออะไรถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเองทุกวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง อืมที่เคยพูดที่เคยลบหลู่ที่เคยทำอะไรไว้แล้ว นะคะเกือบทั้งหมดนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาจะต้องได้รับนะคะแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเหมือนไม่ไม่มีความยุติธรรมเลยในชีวิตเขาตอนนี้อะไรที่ถาโถมเข้ามามันไม่ยุติธรรมอ่ะ กับสิ่งที่เขาจะต้องได้เจอได้รับทำไมมันจะไม่ยุติธรรม เนาะ ในเมื่อในสิ่งที่เขาทำกับคนอื่น The Sun Page of Cup Page of Swords สิบถ้วย เขาส่องคุณด้วยนะ เขาส่องคุณด้วยเขาส่องเขาตามดูคุณด้วยเขาเห็นคุณมีความสุขเขารู้สึกเหมือนเขาทนไม่ได้ทนคำว่าทนไม่ได้ของผู้อ่านไม่ได้หมายถึงว่าเขาอิจฉาที่คุณมีความสุขนะเขาแค่รู้สึกว่าทำไม ในเมื่อคุณไม่มีเขาแล้วคุณถึงมีความสุขได้ เอาทำไมคุณคนเราจะมีความสุขไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะในเมื่อเราได้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีไปจากชีวิตเราแล้ว อืม เขาตามส่องตามดูคุณแล้วเขาเห็นว่าคุณมีความสุขนะคะที่ไม่มีเขาเขาก็เลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะยิ่งเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยู่แล้วยิ่งเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจใน ในอัตตาของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยอืมก็ยิ่งรับไม่ได้ไปกันใหญ่แล้วเขาก็หวังว่าชีวิตเขาจะมีความสุขมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อืมขอดูหน่อยนะ ขอดูอีก เบื่อหน่าย นะคะ เบื่อหน่ายมากนะคะทำอะไรก็ไม่ดี ในเรื่องของความสัมพันธ์ ทำเป็นแซงเป็นมีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสีหน้าเขามันออกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกทางสีหน้าหมดทุกอย่าง นะบุคคลผู้นี้นะคนที่ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะแล้วทุกวันนี้เขาต้องใช้ กินยา เพื่อที่จะให้นอน เพื่อที่จะต้องนอนหลับเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมนะคะเวลาคุณโทรหาเขาแล้วเขาไม่รับ หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์เนี่ยเวลาคุณเครียดคุณอะไรเงี้ยคุณต้องกินยาเพื่อคลายเครียดเพื่อที่จะได้หลับได้นอนทุกวันนี้เขาก็เป็นแบบนั้นนะคะเป็นอย่างที่คุณเคยเป็นเลยนะคะเอ่ออย่างที่ผู้อ่านพูดไปมันค่อนข้างที่จะหนักบางคนก็อาจจะเป็นแบบอย่างที่ไพ่ทำนายบางคนก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะว่า มันเป็นดวงโดยรวมนะคะให้ให้แบบว่ามีสติในการรับชมนิดนึงอย่าอินมากเกินไปแต่ผู้อ่านก็ขอพูดตามเดิมว่ายังไงก็จะขออ่านตามหน้าไพ่นะ ทีนี้หลังจากที่เขาเห็นคุณเขาตามส่องตามดูคุณแล้วเขารู้สึกว่า คุณมีความสุขแล้วคุณมีรอยยิ้มแล้วที่ไม่มีเขาคุณไม่เจ็บไม่ปวดแล้วอะนะคะแล้วหลังจากนี้ไปจะจะมีอะไรอีก จะเป็นอย่างไรอีกนะคะอืม อย่าบอกนะเดี๋ยวนะขอเปิด อืม เขาทนกับความเจ็บปวดไม่ได้หรอกค่ะผู้อ่านมองแล้วนะ มองไพ่อะนะคะ ว่ายังไงเขาก็ทนกับความเจ็บปวดไม่ได้ The Hermit เกิดขึ้นเดี๋ยวผู้อ่านใช้ปิดไพ่ใบนี้ด้วยเลยนะ The Hermit เกิดขึ้นในเมื่อสิ่งที่เขาเจอแล้วเขาทนไม่ได้ความเจ็บปวดมันทิ่มแทงนะคะมันทิ่มแทงเพราะทุกวันนี้ไม่มีใครเอา เอ่อเขาเรียกอย่างนี้ พอสามดาบมันขึ้นดาบมันขึ้นเกือบหมดแล้วอะไพ่อะนะคะ อืมมันเป็นบทเรียนจริงๆแหละที่เขาได้รับทุกวันนี้เขาโสดนะ เขาไม่ได้มีใครนะ แล้วเขารู้สึกว่าเขากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ในความรักนะคะพอเขาส่องเขาดูคุณเขาก็รู้สึกเสียดาย อย่างที่ผู้อ่านพูดว่าเขาต้องไปแน่ๆไปวัดไปขอพรอาจจะไปโบสถ์ก็ได้ หลังจากนี้ไปเขาจะทำยังไงเดี๋ยวขอถามหน่อย ว่าหลังจากนี้ไปคนที่ได้รับบทเรียนนะคะคนที่เคยทำร้ายคุณแล้วเขาได้รับบทเรียนน่ะ เขาจะทำยังไงต่อไป เขาอยากจะเป็นอิสระ มากๆนะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วค่อยพูดแล้วค่อยขยายความนะคะ หลังจากนี้ไปเขาเขาเขาจะคิดว่า คือเขาไม่ใช่เขาคิดหรอกเขาพยายามที่จะทำว่า ไม่อยากมีความทุกข์อีกแล้ว อยากจะปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆ ไม่อยากเจ็บปวดเสียใจ เขาได้รับรู้แล้วว่าความทุกข์จากความสัมพันธ์เนี่ยมันหนักหน่วงแค่ไหน เขาอยากเป็นอิสระนะคะ เขาไม่อยากจะเป็นมีความทุกข์อะไรอย่างนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาส่วนมากอยู่กับเพื่อน นอกเหนือจากการทำงานหรือทำมาหากินหรือทำหน้าที่รับผิดชอบของเขานะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วชีวิตส่วนใหญ่เขาอะ ทำงานเยอะมาก แล้วพอว่างก็ไปหาเพื่อนนะ ว่าไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตเขาในช่วงนี้นะคะ ระวังเขาจะโทรหาคุณนะ ระวังเขาจะติดต่อหากลับไปหาคุณนะคะ ถ้าหากคนคนนี้เขาเป็นเอ่อรักที่ toxic กับคุณนะคะผู้อ่านถึงใช้คำว่าระวัง แต่ถ้าหากว่าเออไม่เป็นไร ถ้าเกิดเขากลับไปติดต่อถึงคุณแล้วคุณโอเคอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณไม่ได้ว่าอะไร นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เขาจะทำยังไงกับคุณบ้างไหม หลังจากที่ส่องที่ดูคุณแล้ว อันนี้คือถามนะคะ โอ้โห ก็อยากจะลองขอโอกาสนะ ฟังดีๆนะเพราะอ่านถามเขาว่าเขาอยากจะทำอะไรกับคุณไหม หรือจะมี take action อะไรไปถึงตัวคุณไหมในเมื่อเขายังส่องยังดูคุณอยู่ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าเขาก็ยังคิดที่จะอยากลองที่จะขอโอกาสคุณอีกสักครั้ง แต่สิ่งที่กลัวในใจลึกๆมากที่สุดก็คือ กลัวคุณด่า กลัวคุณต้องเอ่อต้องไปทะเลาะกับคุณไปด่ากันกับคุณอะไรอย่างเงี้ยอีกนะคะ แต่ใจลึกๆแล้วเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนะมัน มันใหญ่หลวงมากนะคะ มันทำให้คนคนหนึ่งอ่ะเหมือนตายทั้งเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ เพราะว่า เขามีความรู้สึกว่าอยากจะขอโอกาสคุณและติดต่อไปหาคุณนะคะ เพราะไพ่พลังงานเขาตั้งแต่ใบแรกที่เปิดมาคือว่าใครหยิบยื่นความรักให้เขาก็ไม่เอา อืม ระวัง ระวังอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะเนี้ย บางทีอาจจะแบบหน้ามึนกลับมาเหมือนไม่แบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม จะ Hierophant โอ้ยจริงๆหกถ้วย โอ้ย The Wheel of Fortune หกถ้วยเกิดขึ้น กับ The Wheel of Fortune ไม่เหลือค่ะ อย่าใช้คำว่าหน้ามึนกลับมาเลย มึนกว่านั้นอีกนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ อืม เพราะรู้ไหมที่ผ่านมาที่เขาไม่มีคุณอะที่เขาไปมีคนอื่นอะ เขารู้เลยว่า เขาอยู่กับใครก็ไม่ได้ อันนี้ต้องใช้คำนี้นะ เขาอยู่กับใครไม่ได้เลยนะคะถ้าแบบถ้าไม่ใช่คุณอะ ถ้าไม่ใช่คนในลักษณะคุณนิสัยแบบคุณอะไรเงี้ย นะคะอืมคนอื่นอาจจะอ่อนหวานกว่าคุณคนอื่นอาจจะปากหวานกว่าคุณแต่เขาดูแต่เขาไม่ชอบ เขาดูออก นะคะแล้วอีกคนเนี้ยไม่ว่าจะหญิงหรือชายเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เบื่อมาก นะเดี๋ยวเขาจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณนะเขาจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณเลย The Wheel of Fortune เกิดขึ้นกับหกถ้วยแน่นอนคือความสัมพันธ์มันจะต้องวนมาเป็นลูปเดิมให้ระวังการกลับมาของคนคนนี้แล้วกลับมาแล้วอาจจะดีในช่วงต้นแล้วหลังๆอาจจะไม่ดีอันนี้ผู้อ่านพูดเผื่อไว้นะคะเพราะไพ่ออกมาในลักษณะนี้ นะ อ่าโอเคบางทีเขาอาจจะโทรหาคุณแล้วถามว่า ถามหาเรื่องมาพูดมาคุยหรือทักแชทอะไรเงี้ยมาหาคุณถ้าคุณปลดบล็อกเขาแล้วนะเพราะมันมีไพ่แห่งการบล็อกกันอยู่นะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณที่บล็อกเขาหากคุณปลดบล็อกเขาแล้วเขาอาจจะทักแชททักไลน์หรืออะไรเงี้ยมาหาคุณหรือ direct มาหาคุณว่า อ้างอ่ะอ้างที่จะถามอ่ะเพื่อที่จะมีเรื่องให้คุยยาวต่อไปว่าไปไหว้พระวัดไหนเหรอศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเพราะว่าคนคนนี้ไพ่เขาบอกว่ามี คิดว่าจะเดินทางไปไหว้พระสิ่งไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรจากที่เขาเคยว่าคุณอ่ะเขาทำเองทุกวันเนี้ยทุกเรื่องเลย อืม ถ้าเขากลับมาแล้วเขาจะเป็นยังไง ถ้าเขากลับมาหาคุณอ่ะเขาจะเป็นยังไง Two of Cups เลยนะ ห้าเหรียญค่ะ เห็นไหมห้าดาบห้าเหรียญ อืมให้ระวังความใจร้อนของคนคนนี้นะคะแรกๆอาจจะพยายามเข้าหาคุณแต่ถ้าหากเข้าหาคุณไม่ได้หรือไม่ได้ดังใจอาจจะชวนทะเลาะ นะคะแน่นอนว่าเข้ามาก็จะมามอบความรักให้นั่นแหละแถมต้องมาง้อคุณด้วยนะคะมาวิ่งตามตูดมาง้อนะคะแล้วแล้วคิด ยิ่งเป็นคนที่มั่นใจด้วยอยู่แล้ว ยิ่งจะคิดว่าจะง้อคุณได้จะตามคุณได้จะเอาคุณคืนได้อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยในเมื่อที่ประมวลผลทั้งหมดทั้งมวลว่า ง้อคุณแล้วแล้วคุณยังใจแข็งอยู่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะใช้คำพูดเดิมๆกับคุณหรือมีท่าทีอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์รุนแรงใส่คุณนะคะก็ต้องให้ระวัง บทเรียนนี้ให้ได้รู้ซะบ้าง นะ ถ้าคนในลักษณะนี้นะคะ อ่ะขอดูหน่อย ว่าขอเปิดไพ่สรุปเลยละกันนะ ไพ่สรุปก็คือนะคะ ยังไงคนคนนี้ก็ตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ยิ่งเผชิญบทเรียนนะคะ หรือวิบากกรรมในสิ่งที่เคยทำกับคุณนะคะ ได้รู้แล้ว รู้ซึ้งแล้วว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหน ได้รู้ซึ้งแล้วว่ากินข้าวทั้งน้ำตาเป็นยังไง แล้วก็ได้รู้ซึ้งแล้วว่าหลับไปทั้งน้ำตาเป็นแบบไหน เขายังคงเป็นอย่างนี้อยู่ อืม คุณยิ้มได้แล้วนะคะ คุณ คุณอยู่ได้แล้วอะนะคะ แต่คนที่อยู่ไม่ได้ และคนที่ต้องมาเผชิญวิบากกรรมหรือรับบทเรียนเนี่ย ก็เป็นคนที่เคยกระทำกับคุณนะคะ อย่าลืมนะช่วงนี้เขาตามส่องตามดูคุณอยู่นะ ส่องดูได้ที่ไหนเขาทำหมดเลยนะคะผู้อ่านขอดู The Romance Angel หน่อยนะ ว่าเขาอยากจะบอกเราว่าอย่างไรนะคะ คุณดูไพ่สิ เขาจะเข้ามาจีบคนใหม่ เขาจะเข้ามาจีบคนใหม่นะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง ถ้าคนที่ไม่ต้องการนะ ผู้อ่านถึงจะพูดคำว่าให้ระวัง เร็วๆนี้ดูสิ เร็วๆนี้เขาจะเข้า เขาจะเข้ามาจีบคุณจริงๆนะคะ อืม บทเรียนไง บทเรียนด้วยความเจ็บปวด อย่างเงี้ยแหละมันถึงสะสมในสิ่งที่เขาทำ ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ หรือชาติใดๆ ทุกวันนี้เวรกรรมมันยิ่งกว่าคำว่าติดจรวดนะ ให้เขาได้รู้ให้เขาได้เผชิญซะบ้างนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ไม่ว่าจะเคยทิ้งให้คุณอยู่คนเดียว ไม่สนใจรับปากแล้วทำไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะ ทุกวันนี้เขาได้รับมันหมดแล้วนะคะ บทเรียนหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะคะ เขาเจอมาหมดแล้วในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ เขาอาจจะไปคบกับคนนู้นคนนี้ แต่ก็ไม่ได้ดีดังใจนะคะ ในหัวก็คิดถึงแต่เรื่องคุณอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่เขาจะทำและไพ่ก็สรุปออกมาแน่นอนว่า เดี๋ยวเขาจะเข้ามาจีบคุณใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ หรือบางทีตัวคุณคุณจะมีเซนส์ คุณอาจจะฝันเห็นเขาในก่อนที่เขาจะเข้ามาสักอาทิตย์หนึ่งหรือสี่ห้าวัน หรือได้ยินเรื่องราว หรือเห็นข่าวคราวของเขาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณมาให้คุณได้รู้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้ามาแล้วนะนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของหัวข้อในวันนี้นะคะ บทเรียนของคนที่เคยทำร้ายคุณนะคะ ที่เขาได้รับในทุกวันนี้นะ แน่นอนว่าทุกอย่างนะคะ มันคือสิ่งที่เขากระทำเอง และเขาได้รับผลของมันเอง คุณฟังคำทำนายนี้แล้วคุณก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้คุณฟังแล้วก็เขาเรียกว่าฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ ฟังหูไว้หูก็ได้ หรือฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้นะคะ เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ไพ่ทั้งหมดเนี่ยพูดถึงพลังงานของคนคนนั้นนะคะ อย่าเอามาคิดมาก อย่าเอามาเจ็บปวดใจนะคะ ทุกวันนี้คุณยิ้มได้แล้วนะ คุณจะได้ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจกับเรื่องราวความรักที่เป็นยาพิษ ความรักที่ toxic อีกนะคะ หากคนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณใหม่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนคนคนนี้เอง ว่าเขาจะทำตัวดีแค่ไหน เขาจะ <coughs> ขอโทษนะคะ ปรับปรุงตัวแบบไหนนะคะ แต่ผู้อ่านมองว่า น้อยที่จะให้โอกาสเขาในเปอร์เซ็นต์ของไพ่นะคะ น้อยคนนักที่จะให้โอกาส นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ ในความรักกับคนที่คุณรักและปรารถนา ยังไงก็รับเอาแต่พลังงานดีๆจากคำทำนายไปนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบหรือไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายสับสนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ